สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาตัดคะน้าค่ะ จะเอาไปทำกับข้าวให้เด็กๆกัน เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ผักในแปลงผักของบี ช่วงนี้หน้าฝนผักปลูกยากมากเลยค่ะ ยังเล็กๆน้อยๆก็พอได้กินอยู่ค่ะตอนนี้ ปลูกเพิ่มก็ไม่ค่อยจะได้ค่ะ พอโรยเมล็ดแล้วก็โดนฝนต้นก็เละอีก เสียงไก่ดังมากเลยค่ะ บีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงเข้ามา ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็แตกเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกเพิ่มเป็น2ยอด3ยอดต่อเลยค่ะตรงนี้ เก็บมะเขือเปราะด้วยค่ะ มะเขือต้นนี้ที่มี3ชนิดในต้นเดียวนะคะ จะมีมะเขือไข่เต่า มะเขือเปราะ มะเขือลูกอ่อนๆกำลังกินเลยค่ะ เป็นดกมากๆ มะเขือเปราะต้นนี้ที่ได้ทำการปลูกแบบเสริมรากด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นรอยที่เสียบยอดเอาไว้นะคะ รอยเสียบยอดค่ะ ที่ได้เอายอดของมะเขือไข่เต่ามาเสียบเอาบนต้นมะเขือเปราะนะคะกิ่งนี้ ลำต้นของเขาค่ะ ปลูกแบบเสริมราก เขาจะช่วยกันหาสารอาหารนะคะ กิ่งนี้หักมาทั้งกิ่งเลยค่ะ เป็นดกมากๆเลยค่ะ ลูกอ่อนๆก็เยอะ ที่กำลังติดดอกก็เยอะค่ะ กวางตุ้งเหลือหนึ่งต้นค่ะ ตัดไปเลย ช่วงนี้ผักของบีไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ เก็บกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมหน่อยค่ะ สามารถเก็บไปกินได้เรื่อยๆแทบจะทุกวันเลยนะคะ กระเจี๊ยบพันธุ์ดก พิเศษของพี่ต้อม ดกสมชื่อจริงๆค่ะ ฝักใหญ่นั้นบีจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ สองฝักนี้บีจะเอาไป ไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อค่ะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งมาให้น้องปลูกนะคะ เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษค่ะ ผักที่ได้ในวันนี้ค่ะมะเขือไข่เต่าแล้วก็กระเจี๊ยบมะเขือเปราะ จะมีกวางตุ้งหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็คะน้าก็พอได้ทำกับข้าวมื้อ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะขอบคุณค่ะ